โรงเรียนมัธยมวิสเทอร์ อีตัน กระดิ่งกระดิ่ง อย่าไปเล่นซุกซนกันในวันหยุดนะคะ อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ส่งการบ้านของพวกหนูลงในกลุ่มวีแชทด้วยนะคะ ค่ะ ครับ คุณครู งั้นเลิกเรียนได้ ไว้เจอกันนะคะเด็กๆลาก่อนค่ะ คุณครูเย บายจ้า ในที่สุดอ่ะก็ถึงวันหยุดสุดสัปดาห์ ไม่มีเด็กมารบกวนสักที ฉันต้องกลับบ้านเหมือนกัน ตุบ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  สุบ นี่ก็เจ็ดปีแล้วสินะ เว้ยเว้ย เอ๊ะ เจหมิง ฉันคิดว่าคุณไม่มีสอนแล้วในวันนี้ ทำไมยังไม่กลับบ้านล่ะคะ เมื่อวานคุณบอกไม่ใช่หรอว่าวันนี้คุณน่าจะพาฉันไปพบเพื่อนๆของคุณ ฮะ เอ๊ะ จริงด้วยเกือบลืมไปเลย ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ ไม่ต้องห่วงนะ ฉันวางแผนไว้แล้ว ตอนนี้เรายังไปทันอยู่ เค ที วี แปดร้อยแปด น่าจะเป็นทางขวามือนี้ ดูเหมือนว่าพวกเขาอะจะเริ่มกันแล้ว ทำยังไงดี ดูเหมือนว่าเราจะมาสายนะคะ เอ๊ะ ไม่เป็นไร ฉันอยู่ตรงนี้ เออ แกรก ฮะ คุณครูเย คุณครูเจียง สวัสดีค่ะ เว้ยเว้ยใส่อีกแล้วนะ เออ เรื่องนั้น ครูเย่ไม่ได้โชคดีเหมือนพวกเธอนะ เธอยังมีสอนตอนค่ำอีก เราจะเปรียบเทียบเรื่องโชคแบบนี้กับเวยเวยได้ยังไงกัน ใครจะได้เจอกับผู้ชายดีๆแบบคุณอีก นอกจากเธอ อ่า เธอพูดแบบนี้อีกแล้วนะ สมองกระทบกระเทือนเรื่อง คุณลี่จื้อก็ชอบพูดเล่นแบบนี้แหละค่ะ ฉันได้ยินมาว่าคุณกำลังเดทกับผู้ชายรวยๆอยู่หนึ่งคนนี่คะ เฮ้ยเขาตามจีบฉันมาแค่ไม่กี่เดือนเองค่ะ และฉันปฏิเสธไม่ได้เลย เขาเป็นใครกันนะ แฟนหนุ่มผู้ร่ำรวยคนนั้น เขาเป็นทายาทเศรษฐีคนหนึ่งที่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ เขาซื้อกระเป๋า แอล วี คอลเลกชันล่าสุดให้ฉัน ตอนที่เราเจอกันครั้งแรก จริงสิ เขาจะตามมาทีหลังอยู่ ไว้มาเจอกันสิคะสาวๆ ฮ่า เว้ยเว้ย เจหมิง มานั่งตรงนี้สิ ได้สิ ชื่อในวงการอ่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงแล้วเหรอ ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันออกไปรับนะคะ รอแป๊บนึงนะคะ กำลังออกไปแล้ว ฮ่า เธอแทบจะถวายตัวเองอ่ะให้เขาอยู่แล้วมั้ง จริง เอ๊ะ สวัสดีค่ะทุกคน นี่โมเทียนจี เพื่อนของฉันเองค่ะ นั่นเขา พระเจ้า มีเรื่องแน่ หืม เว่ยเว่ยเป็นอะไรไหม ฮะเออเออเอม เจหมิง ฉันไม่ได้คิดว่ามันจะบังเอิญขนาดนี้ เขาเป็นเพื่อนร่วมชั้นของฉันกับซีซีตอนเรียนมัธยมต้นนะคะ บังเอิญจริงๆ มาครับ มานั่งตรงนี้ก่อน ครับ ตึก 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 เว้ยเว้ยบังเอิญจังเลยนะ เธออยู่ที่นี่ด้วย <laughs> นั่นสินะคะ อะไรกัน แค่เข้ามาก็จะสร้างปัญหาให้ฉันแล้ว ชิ เธอเพิ่งขโมยเจจึงหมิงไป และตอนนี้ยังจะโม่เทียนจีอีกเหรอ นี่ทุกคนรู้เรื่องความฮอตของเธอตอนมัธยมต้นน่ะ มันหลายปีแล้วนะ โอเค ฉันจะไม่พูด ทำไมเทียนเจียถึงไม่นั่งข้างเวยเวยล่ะ หรือว่าเขากับเยเวยเวยรู้จักกัน แต่ไหนทุกคนน่ะก็มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้ว มาดื่มกันเถอะค่ะ ชน หลายปีมาแล้วที่เราไม่ได้เจอกัน แต่เธอก็ยังเหมือนเดิมเลยนะ อืม <laughs> ฉันกลับก่อนดีกว่า ไว้เจอกันนะคะ กลับดีๆล่ะ ระวังตัวด้วยนะ เว้ยเว้ยเธอกลับยังไง ให้ฉันไปส่งไหม ไม่เป็นไร จีจิงหมิงอ่ะเรียกแท็กซี่แล้ว เธอก็ขับรถดีๆล่ะ อ๋อ เจนจีมาแล้ว ฉันกลับก่อนนะ